เมื่อชายไร้บ้านสุดแสนจะยากจนที่ได้จับพลัดจับผลูสู้ชีวิตจนเขาเนี่ยได้กลายเป็นมหาเศรษฐีพันล้าน ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง I WANNA TELL และถ้าเพื่อนๆเนี่ยพร้อมกันแล้วผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Pursuit of Happiness กันได้เลยครับโดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับมันเนี่ยก็จะเริ่มต้นขึ้นที่เช้าที่แสนวุ่นวายซึ่งในตอนนี้คริสการ์ดเนอร์เขาเนี่ยก็ได้ปลุกคริสโตเฟอร์ให้ตื่นได้แล้วก่อนที่คริสจะไปส่งลูกชายที่ศูนย์ดูแลเด็กเล็กที่ดูแลโดยชาวเอเชียและที่นั่นแม้แต่ผนังเนี่ยก็ยังถูกมือดีพ่นสีเป็นคำหยาบ และหลังเลิกเรียนในวันนั้นคริสเนี่ยคงพาคริสโตเฟอร์ไปเที่ยวสวนไม่ได้แล้วเพราะเขาเนี่ยต้องไปโอ๊กแลนด์ โดยฝ่ายคริสเขาเนี่ยเจอพ่อครั้งแรกตอนอายุ ยี่สิบแปด ปีพอเขามีลูกเขาเนี่ยจึงตั้งมั่นไว้ว่าลูกเนี่ยจะต้องรู้ว่าพ่อตัวเองเนี่ยเป็นใคร โดยในตอนนี้นะครับคริสเนี่ยเขาก็แบกเครื่องสแกนกระดูกแบบพกพาที่เขาเนี่ยใช้ขายเพื่อเลี้ยงชีพไปกับเขาทุกที่แต่มันเนี่ยก็ไม่ได้ขายง่ายเลยแม้ว่ามันเนี่ยจะเห็นภาพชัดกว่าการเอ็กซเรย์แต่ราคาเนี่ยมันก็แพงกว่าถึงสองเท่า ทำให้ในวันนี้คริสเนี่ยก็เลยบอกลินดาภรรยาของเขาว่าวันนี้ตัวเขาเนี่ยคงไปรับคริสโตเฟอร์ไม่ได้แต่ทว่าลินดาเองเนี่ยก็ต้องควบกะแถมสรรพากรเนี่ยยังส่งหนังสือเตือนมาอีกทำให้เธอเนี่ยหัวเสียขึ้นมา และวันไหนที่รีบๆรถของคริสเนี่ยยังโดนล็อกล้อไปอีกทำให้คริสเนี่ยต้องขายให้ได้อย่างน้อยเดือนละสองเครื่องสำหรับค่าเช่าและค่าเลี้ยงดูลูกและต้องขายอีกเครื่องไว้จ่ายค่าใบสั่งแต่ช่วงนี้เขาเนี่ยยังขายไม่ได้เลยสักเครื่องหนึ่ง และหลังจากนั้นในวันวันหนึ่งนะครับในวันนี้คริสเนี่ยก็ได้บังเอิญไปเห็นรูบิกซึ่งซินเทียเพื่อนที่ทำงานของลินดาเนี่ยให้มาเป็นของขวัญวันเกิดคริสโตเฟอร์แต่เขาเนี่ยก็ยังเล่นไม่เป็นทำให้คริสเนี่ยจึงเอาไปเล่นเองและตอนนี้เรื่องภาษีที่ครอบครัวเขากำลังต้องเจอเขาเนี่ยจะไปขอผ่อนผันเพิ่มไปก่อนโดยต่อจากนั้นในวันต่อมานะครับในวันนี้คริสเนี่ยได้เห็นนายหน้าค้าหุ้นที่รายได้ดีจนมีรถสปอร์ตเป็นของตัวเองทำให้เขาเนี่ยจึงลองไปสมัครดูบ้างก่อนที่คริสจะหิ้วเครื่องสแกนเนอร์ไปฝากไว้กับสาวฮิปปี้ที่ร้องเพลงเปิดหมวกอยู่หน้าตึกฝ่ายบุคคลของบริษัทดีนวินเทอร์ก่อนที่เขาเนี่ยจะเข้าไปกรอกใบสมัครแล้วก็อบรมเป็นโบรกเกอร์แต่พอเขามองลงมาจากหน้าต่างสาวฮิปปี้เนี่ยก็กำลังหิ้วสแกนเนอร์ของเขาเดินลงไปในรถไฟใต้ดินทำให้คริสที่เห็นแบบนั้นจึงต้องขอตัวแป๊บหนึ่งและรีบวิ่งตามเธอไปแต่เขาเนี่ยก็ไม่ทันครับเพราะรถไฟขบวนที่เธอขึ้นไปออกไปต่อหน้าต่อตา ส่วนโปรแกรมอบรมนั้นก็รับแค่ยี่สิบคนทุกหกเดือนโดยจะมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่ได้เข้าทำงาน และปัญหาด้านการเงินทำให้เขาเนี่ยทะเลาะกับลินดาอยู่บ่อยๆและต่อจากนั้นในเช้าวันถัดมาหลังจากที่คริสนะครับได้ไปส่งลูกที่ daycare แล้วคริสเนี่ยก็ได้เอาใบสมัครที่มีประวัติการศึกษาแสนน้อยมากของเขาได้ไปยื่นสมัครงานตามที่ต่างๆและในตอนนั้นเองเขาเนี่ยก็ได้เห็นสาวฮิปปี้ที่หิ้วสแกนเนอร์ของเขาขึ้นรถเมล์ไปกับชายอีกคนทำให้คริสเนี่ยจึงไม่รอช้ารีบวิ่งตามไปจนสามารถเอาสแกนเนอร์คืนมาได้แต่กลายเป็นต้องหิ้วมันเนี่ยกลับบ้านสองเครื่องทั้งที่บอกลินดาไว้ว่าวันนี้เนี่ยเขาจะขายมันได้ และพอตกเย็นวันนั้นคริสโตเฟอร์นะครับก็ได้ลูกบาสอย่างที่เขาอยากได้เป็นของขวัญวันเกิดจากคริสผู้เป็นพ่อแต่แทนที่จะได้มีความสุขด้วยกันในวันนั้นลินดาเนี่ยกลับอารมณ์ไม่ดีแล้วก็มาลงที่คริสแทน ทำให้หลังจากที่คุยกับลินดาคริสเนี่ยก็ได้ไปหาคุณเจทวิสเซลฝ่ายบุคคลของบริษัทที่เขาเคยสมัครงานไปแล้วเพราะว่าเขาได้ยื่นใบสมัครไปได้หนึ่งเดือนแต่คุณทวิสเซลในตอนนี้เขาเนี่ยก็กำลังรีบขึ้นแท็กซี่ไปโนอี้วันเล่ทำให้คริสเนี่ยจึงขอขึ้นรถไปด้วยโดยบอกว่าเขาเนี่ยจะไปที่นั่นพอดีและเขาเนี่ยจะขอหารค่ารถไปเอง โดยที่บนรถคริสเนี่ยก็พยายามเล่าเรื่องของตัวเองขณะที่ทวิสเซลเนี่ยหมุนรูบิกในมือมั่วไปหมด ทำให้คริสเนี่ยจึงอาสาหมุนรูบิกตามที่เขาเนี่ยดูวิธีในทีวีมาจนแต่ละด้านนะครับได้กลายเป็นสีเดียวกันได้สำเร็จแม้ทวิสเซลเนี่ยจะรู้สึกทึ่งแต่ก็ต้องรีบลงจากรถไปส่วนฝ่ายคริสนะครับเขาเนี่ยก็ได้นั่งแท็กซี่ไปต่อก่อนที่เขาเนี่ยจะเห็นค่ามิเตอร์ที่ขึ้นเอาขึ้นเอาและพอรถจอดคริสเนี่ยก็รีบคว้าสแกนเนอร์วิ่งหนีไปทันทีก่อนที่เขาเนี่ยจะวิ่งไปขึ้นรถไฟใต้ดินที่ประตูเนี่ยกำลังจะปิดได้ทันแต่ทว่าตัวของเขาก็ไม่สามารถเอาสแกนเนอร์เข้ามาด้วยได้ โดยในเย็นวันนั้นคริสเนี่ยก็กลับบ้านไม่ทันทำให้เขาเนี่ยจึงรีบโทรบอกลินดาทำให้วันนี้เธอเนี่ยก็เลยไปเข้ากะไม่ได้ก่อนที่ลินดาเนี่ยจะบอกกับเขาว่าเธอเนี่ยจะไปแล้วและจะเอาลูกไปด้วยก่อนที่เธอเนี่ยจะวางสายคริสไป ทำให้คริสเนี่ยรีบตรงกลับบ้านแต่ก็ต้องพบกับความว่างเปล่าพร้อมกับที่ทวิสเซลเนี่ยโทรเข้ามาที่บ้านพอดีเพื่อนัดเขาสัมภาษณ์วันมะรืนแล้วก็ทิ้งเบอร์เจนิสเลขาให้คริสเนี่ยติดต่อไปขอรายละเอียดแต่ทว่าในตอนนั้นคริสเนี่ยก็ไม่มีกระดาษกับปากกาทำให้เขาจึงรีบวิ่งไปที่ร้านสะดวกซื้อเพื่อจดเบอร์เอาไว้ก่อนก่อนที่จะลืม และในวันต่อมานะครับคริสเนี่ยก็ได้ไปหาลินดาที่ที่ทำงานของเธอเพื่อบอกให้เธอเนี่ยว่าอย่าเอาลูกไปจากเขาก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะตะโกนใส่กันกลางถนน จากนั้นคริสเนี่ยก็ไปรับคริสโตเฟอร์ที่ daycare กลับบ้าน และในคืนนั้นคริสเนี่ยก็ได้ถูกเจ้าของบ้านมาตามเก็บค่าเช่าที่เขาผ่อนผันมา สองถึงสาม เดือนแล้ว และเมื่อคุยกันคริสเนี่ยก็ได้เวลามาอีกหนึ่งอาทิตย์ครับแต่ในตอนนี้เขาเนี่ยก็ต้องทาสีบนผนังที่ลินดาเนี่ยเขียนด่าเอาไว้ด้วยและในขณะที่คริสเนี่ยกำลังง่วนกับการทาสีอยู่จู่ๆนะครับก็ได้มีตำรวจเนี่ยมาเคาะประตูบ้านเพื่อตามให้เขาเนี่ยไปจ่ายค่าใบสั่งที่สถานีตำรวจ ทำให้คริสเนี่ยก็เลยเซ็นเช็คตามจำนวนเงินที่เขามีจ่ายไปแต่เขาเนี่ยก็ต้องนอนที่สอนอจนถึงเก้าโมงครึ่งเวลาที่เช็คผ่านทำให้คริสเนี่ยต้องโทรหาลินดาเพราะเขาเนี่ยไปรับคริสโตเฟอร์ไม่ได้และย้ำกับเธอไว้พาลูกมาส่งคืนเขาด้วย และต่อจากนั้นพอฝ่ายคริสเนี่ยออกจากห้องขังได้คริสเนี่ยก็ได้รีบบึ่งไปสัมภาษณ์งานในสภาพซอมซ่อและเนื้อตัวเนี่ยก็เปื้อนไปด้วยสีทาบ้านครับ และแม้การตอบคำถามของเขาจะทำให้เขาเนี่ยได้รับคัดเลือกจนได้แต่คริสเนี่ยก็ขอให้คำตอบในวันพรุ่งนี้แทนเพราะเขาเนี่ยเพิ่งรู้ว่าการอบรมเนี่ยจะไม่มีเงินเดือนให้ และในตอนนั้นเจทวิสเซลจึงให้เวลาเขาคิดแค่คืนเดียวไม่อย่างนั้นเนี่ยคงต้องหาคนอื่นมาแทนที่ และฝ่ายคริสเขาเนี่ยก็ต้องหาทางขายเครื่องสแกนเนอร์ให้ได้หกเครื่องเพื่อจะผ่านช่วงอบรมหกเดือนนี้ไปให้ได้ และในคืนนั้นลินดาเนี่ยก็ได้พาคริสโตเฟอร์มาส่งและก็บอกคริสว่าเธอเนี่ยจะไปหางานทำที่นิวยอร์กและแม้ว่าเธอเนี่ยจะอยากเอาลูกไปด้วยแต่เธอรู้ว่าคริสจะดูแลคริสโตเฟอร์ได้เป็นอย่างดีก่อนจะบอกลาและก็เดินจากไป และฝ่ายคริสนะครับเขาเนี่ยก็ได้โทรบอกเจว่าเขาเนี่ยตัดสินใจรับคำเชิญเข้าร่วมอบรม และต่อจากนั้นในวันต่อมานะครับในวันนี้คริสเนี่ยก็ได้พาคริสโตเฟอร์ย้ายไปอยู่ในห้องโมเตลที่มีราคาถูกกว่าและคริสเนี่ยก็ได้พาลูกไปเล่นบาสเกตบอลและได้สอนคริสโตเฟอร์ที่เล่นบาสไม่เก่งว่าอย่าให้ใครเนี่ยมาบอกว่าเราทำอะไรไม่ได้และต้องปกป้องความฝันของตัวเองไว้ให้ดี จากนั้นสองพ่อลูกก็ได้เดินกันไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งก่อนที่คริสจะขายเครื่องสแกนเนอร์ได้เครื่องหนึ่งครับทำให้เขาเนี่ยก็เลยเอาตังค์ที่ได้ไปซื้อขนมที่คริสโตเฟอร์ไม่เคยได้กินให้เขาเนี่ยได้ลองกินครั้งแรก และหลังจากนั้นนะครับคริสเนี่ยก็ได้เข้าสู่ช่วงชีวิตแห่งการอบรมระหว่างพักสิบนาทีคริสเนี่ยก็ได้รีบวิ่งออกไปหาอะไรกินและก็ได้เห็นหนุ่มฮิปปี้ที่หิ้วสแกนเนอร์เครื่องที่เขาเอาเข้ารถไฟฟ้าไม่ได้อยู่อีกฟากหนึ่งของถนน ทำให้คริสเนี่ยก็เลยรีบวิ่งตามไปทันทีและด้วยความรีบและไม่ระวังเขาเนี่ยก็เลยถูกรถชนเข้าจนตัวเขาเนี่ยลอยและรองเท้าเนี่ยหายไปข้างหนึ่งแต่ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนักครับแถมยังกลับไปอบรมต่อได้ก่อนจะไปรับคริสโตเฟอร์ในสภาพเท้าเปล่าหนึ่งข้างแล้วฝ่ายคริสนะครับเขาเนี่ยก็ตั้งใจอบรมและก็คอยเป็นเบให้กับเฟรเคสผู้จัดการออฟฟิศทั้งวันถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะยุ่งมากแต่ก็ต้องยอมด้อยค่าตัวเองทั้งยังต้องเดินทางไปรับลูกและก็นั่งรถเมล์ข้ามเมืองกลับที่พักด้วยความเหนื่อยล้า โดยหลังจากการอบรมคนที่หาเงินได้เยอะที่สุดจะได้เข้าทำงานและทุกคนเนี่ยก็หาลูกค้ากันสุดฝีมือครับและขณะที่คนอื่นเนี่ยทำงานกันเก้าชั่วโมงคริสที่มีลูกอยู่ทำงานได้แค่วันละหกชั่วโมงเท่านั้นทำให้เขาเนี่ยก็เลยโทรหาลูกค้าโดยไม่วางหูลงและก็ไม่ดื่มน้ำเลยเพื่อจะได้ไม่ต้องลุกไปเข้าห้องน้ำไม่เสียเวลา แต่นี่เนี่ยก็ผ่านไปสองเดือนแล้วมันเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าไป และหลังจากที่ต้องไล่โทรจากระดับล่างไประดับบนคริสนะครับเขาเนี่ยจึงเลือกโทรจากรายการลูกค้าบนสุดและวอเตอร์ลิบบอน ซี อี โอ กองทุนบำนาญและโดยไม่คาดคิดนัดของลิบบอนในอีกยี่สิบนาทีเนี่ยถูกยกเลิกพอดีครับเขาเนี่ยจึงให้คริสไปเจอเพื่อคุยกันได้แต่ก่อนจะได้ออกไปเขาเนี่ยก็ยังไม่วายถูกเฟรเคสใช้ให้ไปเลื่อนรถของเขาก่อนอีกแถมยังต้องเจอรถติดจนต้องหาที่จอดแล้ววิ่งไป และเมื่อไปถึงลิบบอนเนี่ยก็กลับออกไปข้างนอกแล้วส่วนรถที่จอดไว้ข้างถนนก็ยังโดนใบสั่งอีกจนได้ และต่อจากนั้นในวันหยุดนะครับฝ่ายคริสโตเฟอร์เขาเนี่ยจึงต้องไปโรงพยาบาล สองสาม แห่งกับพ่อด้วยความหวังว่าอาจจะได้ไปดูบอลต่อและคริสเนี่ยก็ได้แวะไปหาลิบบอนที่บ้านเพื่อขอโทษที่ผิดนัดคราวที่แล้วโดยลิบบอนเนี่ยก็พอรู้ว่าสองพ่อลูกเนี่ยอาจจะไปดูบอลต่อจึงชวนทั้งคู่ให้ไปด้วยกันกับเขาและทีมลูกชายวัยสิบสองขวบพอพวกเขาเนี่ยก็กำลังจะออกไปดูบอลเหมือนกัน และในขณะที่คริสเนี่ยกำลังจะขึ้นรถของลิบบอนเขาเนี่ยก็รู้สึกเจ็บศีรษะขึ้นมาครับแต่ก็คิดว่าแค่คงโดนผึ้งต่อยเท่านั้นก่อนที่ทั้งสี่จะออกไปดูบอลด้วยกันโดยที่นั่งในชั้นบล็อกเดียวกันกับลิบบอนด้วยและคริสเนี่ยก็เลยขอบคุณลิบบอนอย่างมากที่ให้โอกาสเขามีประสบการณ์ที่ดีแบบนี้ โดยหลังจากที่คริสนะครับได้ออกไปดูบอลกับลิปบอนนี่เนี่ยก็ล่วงเลยผ่านเวลามาสี่เดือนแล้วจนในที่สุดนะครับคริสเนี่ยก็สามารถขายเครื่องสแกนเนอร์จนหมดเกลี้ยงได้และตอนนี้สองพ่อลูกเนี่ยก็คงไม่อดตายแล้วและดูเหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยกำลังจะไปได้สวย จนกระทั่งวันหนึ่งคริสเนี่ยก็ได้รับจดหมายจากสรรพากรครับเพื่อจะเรียกเก็บภาษีจากเขาโดยหักเงินจากบัญชีของเขาไปแล้วโดยไม่มีการแจ้งเตือนใดๆทำให้เขาเนี่ยเหลือเงินอยู่เพียงแค่ ยี่สิบเอ็ดจุดสามสาม ดอลลาร์เท่านั้นครับและตอนนี้คริสเนี่ยก็กลับมาหมดตัวอีกครั้งทำให้เขาเนี่ยก็กลับมาค้างค่าเช่าแถมเขาที่ไปทวงเงินกับเพื่อนก็ยังไม่ได้เงินกลับมาอีก และต่อจากนั้นในระหว่างที่คริสนะครับกำลังนั่งดูคริสโตเฟอร์เล่นอยู่ในสนามเด็กเล่นเขาเนี่ยก็ได้เหลือบหันไปเห็นชายฮิปปี้ที่หิ้วสแกนเนอร์เดินข้ามสวนไปทำให้คริสเนี่ยก็เลยตามไปเอาสแกนเนอร์คืนมาจนได้ก่อนที่เขาจะพาคริสโตเฟอร์ตระเวนไปตามโรงพยาบาลเพื่อจะขายสแกนเนอร์เครื่องสุดท้ายซึ่งเป็นความหวังเดียวของเขา แต่นี่เนี่ยก็ผ่านมาทั้งวันแล้วคริสเนี่ยก็ยังขายมันไม่ออกเลยครับเพราะเครื่องเนี่ยมันดันเสียไปอีกสำลายเมื่อกลับมาถึงห้องข้าวของเนี่ยก็ถูกเอาออกมากองอยู่หน้าห้องแล้วและเขาเนี่ยก็เข้าห้องไม่ได้อีกแล้วทำให้ในคืนนี้นะครับคริสเนี่ยก็เลยต้องพาคริสโตเฟอร์หอบของไปอยู่ที่สถานีรถไฟใต้ดินและคริสเนี่ยก็เล่นกับคริสโตเฟอร์ที่นั่งหงอยเขาเนี่ยให้ลูกชายกดปุ่มสแกนเนอร์ที่คริสโตเฟอร์เนี่ยเข้าใจว่าเป็น time machine แล้วก็เล่นกันว่าพวกเขาเนี่ยมาอยู่ในยุคไดโนเสาร์จึงพาคริสโตเฟอร์เนี่ยเข้าไปหลบในห้องน้ำแล้วก็กดล็อกประตูจนคริสโตเฟอร์เนี่ยหลับไปในห้องน้ำครับส่วนฝ่ายคริสเขาเนี่ยก็ได้หลั่งน้ำตาออกมาครับเพราะเขาเนี่ยรู้สึกสมเพชกับตัวเองในครั้งนี้มาก และพอเป็นแบบนั้นพอถึงเช้าวันต่อมานะครับในวันนี้คริสเนี่ยก็ได้พาลูกชายไปหาที่พักตามสถานสงเคราะห์แต่ทว่าคนไร้บ้านเนี่ยก็มีจำนวนมากเกินไปแต่คริสเนี่ยก็มาต่อแถวที่กายเมโมเรียลทันและก็ได้ห้องพักมาหนึ่งห้องครับก่อนที่เขาเนี่ยจะส่งลูกเข้านอนและตัวเองเนี่ยก็ออกมานั่งซ่อมเครื่องสแกนเนอร์ที่หน้าห้องในความมืดเพราะที่นี่เนี่ยดับไฟเพื่อให้ทุกคนเข้านอน และพอเช้ามาเขาเนี่ยก็ต้องเก็บของออกจากห้องเพราะครั้งหน้าอาจจะได้ห้องอื่นที่ไม่ใช่ห้องเดิมแล้ว แล้วพอเวลาผ่านไปคริสเนี่ยก็เรียนรู้ที่จะทำงานให้เสร็จไวๆครับเพื่อจะได้ไปต่อแถวที่ไกลได้ทันตอนห้าโมงจนเขาเนี่ยเผลอดูใส่คริสโตเฟอร์ที่ทำตุ๊กตุนกัปตันอเมริกาหล่นลงไปกลางถนนเข้า ก่อนที่คริสจะอ่านหนังสืออย่างหนักสำหรับการสอบในวันพรุ่งนี้ ซึ่งคริสนะครับเขาเนี่ยก็ทำข้อสอบเสร็จแล้วก็ครบถ้วนอย่างไวแต่ทว่าวันนี้เนี่ยเขาไปไม่ทันห้องที่ไกลเนี่ยเต็มหมดแล้วจึงต้องพาคริสโตเฟอร์เนี่ยไปอยู่ที่ร้านอาหารครับโดยคริสเนี่ยก็สั่งพิซซ่าให้เขาหนึ่งชิ้นจากนั้นคริสเนี่ยก็ไปบริจาคเพื่อแลกกับเงินมาซื้ออุปกรณ์สำหรับซ่อมไฟ และต่อจากนั้นในเช้าวันต่อมานะครับในวันนี้คริสเนี่ยก็ได้พาลูกชายมาต่อแถวก่อนจะได้ห้องนอนในห้องรวมและเขาเนี่ยก็เลยส่งคริสโตเฟอร์ที่บอกกับคริสว่าเขาเนี่ยเป็นพ่อที่ดีจริงๆเข้านอน แล้วจากนั้นคริสเนี่ยจึงออกไปนั่งซ่อมเครื่องสแกนเนอร์ในความมืดด้านนอกต่อจนมันเนี่ยกลับมาทำงานได้อีกครั้งทำให้เขาเนี่ยขายมันได้กว่าสองร้อยห้าสิบดอลลาร์และก็สามารถต่อชีวิตไปได้อีกหนึ่งเดือน หลังจากนั้นคริสเนี่ยก็พาลูกชายไปพักในโรงแรมดีๆหนึ่งคืน โดยต่อจากนั้นหลังจากที่คริสเนี่ยเลิกงานในวันรุ่งขึ้นนะครับคริสเนี่ยก็ได้พาลูกชายเนี่ยไปเที่ยวชายหาดที่ไกลจากทุกสิ่งทุกอย่างและคริสเนี่ยก็ได้ลูกค้ามาถึงสามสิบเอ็ดรายจากตอนที่เขาเนี่ยไปดูบอลกับลิปบอนแล้วได้เบอร์คนมาจำนวนหนึ่ง และตอนนี้ก็เหลือการอบรมอีกเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นและมันเนี่ยก็เป็นวันสุดท้ายแล้วโดยฝ่ายคริสที่กำลังโทรหาลูกค้าเขาเนี่ยก็ถูกเฟรเกตเรียกเข้าไปคุยกับฟอร์มและเจเพื่อแจ้งข่าวดีว่าเขาเนี่ยได้รับเลือกให้เข้าทำงานและก็เริ่มงานวันแรกได้พรุ่งนี้เลย จนฝ่ายคริสที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ และช่วงเวลาเล็กๆที่มีความสุขนี้คือช่วงเวลาที่คริสได้มี ทำให้เขานะครับจึงรีบวิ่งไปหาคริสโตเฟอร์ที่ daycare ก่อนจะกอดลูกด้วยความตื้นตันใจ และหลังจากที่คริสได้เริ่มต้นจากดีนวินเทอร์นะครับคริสเนี่ยก็ได้ออกไปตั้งบริษัทค้าหุ้นที่มีชื่อว่าบริษัทการ์ดเนอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และเขาเนี่ยก็ได้ใช้ชีวิตกับคริสโตเฟอร์อย่างมีความสุขจนถึงปี สองพันหก ก่อนที่คริสจะตัดสินใจขายหุ้นบริษัทส่วนน้อยและเขาเนี่ยก็ได้กำไรมาเป็นเงินหลายล้านดอลลาร์เลยทีเดียวก่อนที่หนังเรื่องนี้จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง The Pursuit of Happiness โดยผมเนี่ยก็ขอบอกเลยว่าผมเนี่ยรู้สึกชอบหนังเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยครับมันเนี่ยเป็นหนังที่ให้กำลังใจชีวิตได้ดีมากๆเรื่องหนึ่งเลยถ้าใครเนี่ยยังไม่เคยดูหนังเรื่องนี้ผมแนะนำว่าอย่างน้อยๆชีวิตนี้เนี่ยควรได้ดูสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเนี่ยเป็นหนังที่ดีมากจริงๆและในส่วนของเรื่องคะแนนหนังเรื่องนี้นะครับก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่แปดเต็มสิบคะแนนเลยครับส่วน I Wanna Tell Score ผมเนี่ยก็ขอไปสักที่ แปดจุดแปด เต็มสิบคะแนนเลยละกันนะครับ และก่อนจะจากกันไปผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มี Instagram ช่องกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนหรือว่าซีรีส์เรื่องไหนเนี่ยมาให้พวกเราสปอยเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถจิ้มที่ลิงก์เพจลิงก์กลุ่มแล้วก็ลิงก์ ไอ จี ด้านล่างได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้พวกเรา I Wanna Tell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ